สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคกัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก็ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับสู่ เอ่อ ชีวิตการทำงานที่เป็นปกตินะคะ หลังจากที่ได้ไปพักกายพักใจกัน เอ่อ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ เอ่อ มีความสุขกับครอบครัวนะคะ และได้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็หวังว่าปีใหม่ไทยนะคะ เอ่อ จะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังกายพลังใจนะคะ ที่ขับเคลื่อนเรานะคะ ให้มี เอ่อ แรงในการดำเนินชีวิตนะคะ ไปสู่เป้าหมายได้อย่างประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้นะคะก็จะเล่าเรื่องที่ต่อ เอ่อ ต่อยอดนะคะ มาจาก สอง สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของ เอ่อ นามสกุลชาวอังกฤษค่ะ นะคะ ได้เล่าให้ฟังไปว่านามสกุลของชาวอังกฤษนะคะ ก็มีที่มาที่น่าสนใจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็น episode ที่สองนะคะ เกี่ยวกับ Origin of English Surnames นะคะ ที่มาของนามสกุลชาวอังกฤษค่ะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ ก็ได้เล่าให้ฟังไปว่านะคะ นามสกุลของคนอังกฤษเนี่ยก็ เอ่อ มาจากหลากหลายแหล่งนะคะ คราวที่แล้วได้เล่าให้ฟังสองแหล่งนะคะ แหล่งที่หนึ่งก็คือ patronymic and matronymic surnames นะคะ ก็คือนามสกุลที่ เอ่อ นำชื่อคุณพ่อหรือว่าชื่อฝ่ายพ่อนะคะ เอ่อ หรือคำว่า patronymic นั่นเองนะคะ หรืออาจจะนำชื่อคุณแม่หรือว่าชื่อฝ่ายแม่นะคะ เอ่อ matronymic นะคะ มาตั้งเป็นนามสกุลของ ของเรานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ นามสกุลที่ลงท้ายด้วย son นะคะ S O N son ที่แปลว่าลูกชายนะคะ เอ่อ เช่น Richardson นะคะ Richardson เนี่ยก็หมายถึง son of Richard นะคะ ก็เป็นลูกชายของนาย Richard นะคะ Benson ก็คือ son of Ben นะคะ ก็เป็นลูกชายของนายเบนนะคะ หรือ เอ่อ นามสกุลที่ลงท้ายด้วย kin นะคะ K I N kin ที่แปลว่าญาติพี่น้องนะคะ เช่น Wilkin นะคะ หรืออาจจะเป็นชื่อนะคะ แล้วก็เติม s เข้าไปค่ะ เช่นนามสกุล Rogers อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือบางกรณีอาจจะใช้ชื่อคุณพ่อชื่อคุณแม่มาเป็นนามสกุลโดยที่ไม่ได้แปลงอะไรต่อหรือไม่ได้เติมอะไรต่อเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นแหล่งที่หนึ่งค่ะ ก็คือ patronymic ชื่อพ่อนะคะ matronymic ชื่อแม่ค่ะ ถัดมานะคะก็ได้เล่าให้ฟังว่านามสกุลหลายนามสกุลนี้มาจากอาชีพค่ะนะคะเอ่อ occupational surnames นะคะคำว่า occupational ก็มาจากคำว่า occupation นะคะที่แปลว่าอาชีพนะคะเอ่ออันนี้ก็จะสะท้อนอาชีพของบรรพบุรุษนะคะว่าเอ่อเขามีอาชีพอะไรค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Hunter Baker Barker นะคะ Smith Wright Taylor Chapman อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่าง Hunter เนี่ยก็คืออาชีพล่าสัตว์นะคะ Baker ก็ทำขนมปังนะคะ Barker นะคะ อันนี้ bark ไม่ได้แปลว่าเห่านะคะ Barker นะคะ ตรงนี้เนี่ยหมายถึงมีอาชีพเป็นเรียกว่าอะไรลอกหนังสัตว์ ถลกหนังสัตว์นะคะ เพื่อเอาไปทำหนังอะค่ะ leather นะคะ ที่เขาไปทำเครื่องนุ่งห่มหรือว่าเครื่องใช้ต่างๆนะคะ Smith นี่ก็เกี่ยวโยงกับพวกเหล็กนะคะเอ่อ blacksmith ที่แปลว่าช่างตีเหล็กอะค่ะนะคะ Wright นะคะก็เกี่ยวข้องกับพวกการทำไม้ต่างๆนะคะ Tailor นี่เกี่ยวกับการทำเสื้อผ้านะคะ Chapman เนี่ยเกี่ยวกับ shop นะคะก็คือร้านเปิดร้านขายของนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของนามสกุลที่สะท้อนอาชีพของบรรพบุรุษนะคะ วันนี้ก็จะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกสองแหล่งนะคะ ก็คือ descriptive surnames นะคะ กับ geographical or local surnames นะคะ descriptive surnames คืออะไรนะคะ ก็มาดูคำศัพท์สักนิดหนึ่งนะคะคำว่า descriptive เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์ที่มาจากคำกริยา describe นะคะ ที่แปลว่าบรรยายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือนามสกุลที่บรรยายคุณลักษณะอะไรบางอย่างของต้นตระกูลเรานะคะเอ่ออาจจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกก็ได้ค่ะ หรือที่เรียกว่า appearance นะคะ รูปร่างหน้าตาสีผิวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของ character นะคะเอ่อนิสัยใจคอว่าเป็นคนยังไงนะคะ ทีนี้เนี่ยนามไอ้นามสกุลเหล่านี้นะคะที่ที่บอกถึงคุณลักษณะของต้นตระกูลนะคะเอ่อมันก็มักจะพัฒนามาจากชื่อเล่นนะคะ หรือเอ่อที่เราเรียกว่า nicknames นะคะ หรือว่าชื่อเรียกนะคะ คล้ายๆฉายาที่เราใช้กันในกลุ่มคนสนิทด้วยกันนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pet names นะคะ P E T pet ที่แปลว่าสัตว์เลี้ยง แต่นี้ไม่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ pet names ก็คือชื่อหรือฉายาที่เรียกกันในกลุ่มคนสนิทนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าคนในครอบครัวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เริ่มแรกเนี่ยคนอังกฤษเองก็ไม่ได้มีนามสกุลนะคะ ในสมัยแองโกลแซกซันนะคะที่ใช้อังกฤษยุคโบราณนะคะ ก็คล้ายๆกับวัฒนธรรมหลายๆที่รวมถึงวัฒนธรรมไทยเรานะคะ ก็ไม่ได้ว่ามีนามสกุลตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ ทีนี้พอมีพลเมืองมากขึ้นมากขึ้นนะคะ คนชื่อจอห์นก็อาจจะมีหลายจอห์นใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีการเรียกว่าใส่ฉายาหรือว่าชื่อเล่นต่อเข้าไปข้างท้ายนะคะ ก็ทำให้นะคะชื่อเล่นหรือว่าฉายาเหล่านั้นน่ะก็พัฒนา นะคะมาเป็นนามสกุลในที่สุดนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างของ descriptive surnames กันสักนิดหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น little นะคะที่ที่สะท้อนให้เห็นว่าตัวเล็กนะคะ little นะคะหรือว่า white นะคะสะท้อนให้เห็นว่า ผิวขาวนะคะ Armstrong นะคะอันนี้ก็แปลตรงๆได้นะคะ arm ก็แขนนะคะ strong ก็แข็งแรงนะคะ แสดงว่ามีความกำยำแข็งแรงนะคะ Good child นี่สะท้อนถึง ลักษณะนิสัยใจคอนะคะ Good child ก็คือเป็นลูกที่ดีนะคะ เพราะนั้นแต่ก่อนเนี่ยสมมติมีชื่อจอห์นหลายคนนะคะก็เราอาจจะ เรียกว่าเรียกว่าเอ่อจอห์นไหนเหรออะไรเงี้ยนะคะก็ John the good child นะจอห์นคนที่เป็นลูกที่ดีเป็นเด็กดีนะคะ เอ่อ Wise นี่ก็เป็น นามสกุลได้นะคะ W I S E wise ที่แปลว่าฉลาดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีจอห์นหลายจอห์นจอห์นคนหนึ่งเป็นจอห์น the good child นะคะจอห์นที่เป็นลูกที่ดีหรือ อีกคนหนึ่งก็เป็นจอห์น the wise นะคะจอห์นที่แบบเป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะ หรือจอห์น white นะคะจอห์นคนที่ขาวๆน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฉายาหรือว่า pet names ต่างๆก็ได้พัฒนาออกมาเป็นนามสกุลในที่สุดนะคะ ในปัจจุบันถามว่ายังมีคนนามสกุลเหล่านี้อยู่ไหมก็มีอยู่นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ นักแสดงชาวอเมริกันนะคะที่ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสองประมาณสองปีที่แล้วนะคะก็คือ Betty White นะคะ จริงๆท่านก็เป็นชาวอเมริกันนะคะแต่ว่าต้นตระกูลก็คงมาจากยุโรปนะคะหรือว่ามาจากอังกฤษนะคะ เบ็ตตี้ไวท์นะคะหรืออย่างเช่นนะคะนักบินอวกาศชาวอเมริกันนะคะที่เดินบนพระจันทร์เป็นคนแรกนะคะจำได้ไหมคะ ชื่ออะไรนะ Neil Armstrong นะคะ Neil Armstrong นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนามสกุลเหล่านี้นะคะก็เห็นแล้วนะคะท่านเคยท่านอาจจะเคยสงสัยนะคะว่าเอ๊ะนามสกุลนี่เอ่อทำไม เรียกว่าแปลตรงๆตามศัพท์เลยใช่ไหมก็คำตอบก็คือว่าใช่นะคะแล้วมาได้อย่างไรก็คือมาจากลักษณะนิสัยนะคะหรือว่า รูปลักษณ์ภายนอกก็ได้ค่ะของต้นตระกูลของเขานะคะอันนี้ก็เป็น descriptive surnames นะคะ แหล่งที่มาแหล่งสุดท้ายที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือ geographical or local surnames นะคะ เป็นนามสกุลที่สะท้อนถึงภูมิศาสตร์นะคะ หรือว่า แหล่งที่ตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองหรือว่าหมู่บ้านอำเภอนะคะ หรือว่า estate นะคะ หรืออสังหาริมทรัพย์ ที่ต้นตระกูลเขาเคยได้อาศัยอยู่หรือว่ากำเนิดหรือว่าทำงานอยู่นะคะ geographical นี่เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ มาจากคำนาม geography นะคะ ที่แปลว่าภูมิศาสตร์นะคะ local นี่เราก็รู้จักกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็หมายถึงท้องถิ่นก็ได้ หรือหมายถึงเกี่ยวกับสถานที่ตั้งนะคะ นามสกุลคนอังกฤษส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือเออมาจากถิ่นที่ตั้งค่ะนะคะ ทีนี้ย้อนไปในอดีตกันสักนิดหนึ่งนะคะ ที่ได้เคยกล่าวไว้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยคนอังกฤษก็ไม่ได้มีนามสกุลนะคะ จนกระทั่งเอ่อเรียกว่าหลังเหตุการณ์ Norman Conquest ในปีคศหนึ่งพันหกสิบหกนะคะ หลังจากที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองนะคะ ก็เริ่มมีการเรียกว่า ตั้งชื่อเล่นชื่อฉายาหรือว่า pet names นะคะ ชื่อที่เรียกในกลุ่มเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยต่อท้ายชื่อนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเรากำลังคุยกันถึงใครนะคะ แล้วก็กลายเป็นนามสกุลในที่สุดนะคะ การเข้ามาปกครองของฝรั่งเศสก็มีส่วนนะคะที่ทำให้เกิดนามสกุลนะคะ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย ฝรั่งเศสนะคะได้ใช้ระบบ feudal system นะคะ ก็คือระบบขุนน้ำขุนนางนะคะ มีการแบ่งปันที่ดินในอังกฤษให้กับ ขุนนางฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ ภายใต้พื้นที่ดินนะคะเอ่อเหล่านั้นเนาะก็จะมีคนอังกฤษที่ทำงานอยู่ในนั้นน่ะนะคะ แล้วก็ขึ้นตรงกับ ขุนนางท่านนั้นนะคะ ทีนี้เพื่อไม่ให้สับสนแล้วก็เพื่อให้เกิดการบันทึกนะคะที่ชัดเจนว่ามีใครบ้างนะคะที่อยู่ภายใต้เอ่อ เอสเตทของเรานะคะ หรือว่าบ้านของเราหรืออาณาเขตของเราก็จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่า surnames นามสกุลตามมานะคะ ทีนี้เนี่ย บางบรรพบุรุษบางคนก็ใช้ชื่อเมืองเนี่ยแหละค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ชื่อเมืองชื่อเขตนะคะ ชื่อหมู่บ้านนะคะ มาใช้เป็นนามสกุลเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ชื่อ county นะคะ ชื่อเขตเมืองต่างๆ เช่น Cheshire นะคะ C H E S H I R E นะคะ หรือชื่อเมือง Kent นะคะ K E N K E N T นะคะ Devon นี่ก็ใช่นะคะ D E V O N นะคะ พวกนี้เป็นชื่อของ county นะคะ ชื่อเขตนะคะ หรือว่ามณฑลนะคะ ในอังกฤษนะคะ ส่วนชื่อเมือง cities หรือว่า towns นะคะ ไม่ว่าเมืองเล็กเมืองใหญ่นะคะ ก็ ที่พบเห็นก็อย่างเช่น Hertford นะคะ H E R T F O R D นะคะ Carlisle นะคะ C A R L I S I L นะคะ หรือว่า Oxford นะคะ O X F O R D นะคะ พวกนี้ก็เป็นชื่อเมืองค่ะ ที่ นำมาใช้เป็นนามสกุลนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ชื่อเมืองนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ก็ได้นะคะ อันนี้เข้าข่าย descriptive landscape features นะคะ ก็คือเป็นลักษณะ ทางภูมิศาสตร์ว่าเป็นเขา เป็นป่า เป็นลำธาร เป็นบึง เป็นหนอง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นที่มาของนามสกุลจำนวนมากเลยค่ะนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเออมันแปลได้นะคะ ยกตัวอย่างนามสกุล Hill นะคะ H I L L Hill นะคะ อันนี้ก็หมายถึงภูเขา Bush นะคะ อย่างเช่นประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ George W. Bush ใช่ไหมคะ หรืออีกหลายๆคนที่นามสกุล Bush นะคะ คำว่า Bush เนี่ยก็คือพุ่มไม้นะคะ Ford นะคะ F O R D Ford นะคะ ดารา Harrison Ford นะคะ หรือเจ้าของบริษัทรถยนต์ Ford อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คำว่า Ford เนี่ย F O R D Ford นะคะ ความหมายของมันก็คือเอ่อส่วนของลำธารที่ที่ตื้นเขินและเราสามารถเดินข้ามได้นะคะ หรืออย่างเช่นนามสกุล Sykes นะคะ S Y K E S นะคะ คำนี้ก็ให้ความหมายว่า stream ลำธารนะคะ เอ่อเป็น marshy stream นะคะ เป็นลำธารที่มีเรียกว่าเป็นลักษณะของหนองนะคะ หนองหรือบึงที่เอ่อเราสามารถเดินเดินได้นะคะ หรือนะคะนามสกุลบางอย่างก็ใช้ at อะไรนะคะ at ที่แปลว่าที่อะค่ะ เพราะนั้นก็แปลกันตรงๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ at wood นะคะ A T W O O O D นะคะ wood ที่แปลว่าไม้หรือแปลว่าป่าเนี่ยค่ะ นะคะ ก็แสดงว่าต้นตระกูลเขาอยู่แถวป่านะคะ At water นี่ก็อยู่แถวแม่น้ำนะคะ at tree นะคะ A T T R E E นะคะก็นี้ก็อยู่แถวต้นไม้นะคะ เอ่อ at field นะคะ ก็อยู่ตามท้องไร่ท้องนาค่ะนะคะ หรือบางนามสกุลเขาก็ขึ้นต้นด้วยว่า by ค่ะ by นะคะ เอ่อ by ถ้าเกี่ยวกับสถานที่ก็ให้ความหมายว่าข้างๆ หรือว่าใกล้ๆนะคะ เช่นนามสกุล byland นะคะ B Y L A N D ก็แสดงว่าอยู่ใกล้กับส่วนที่เป็นพื้นดินนะคะ by waters นะคะ อันนี้อยู่ใกล้แม่น้ำ by gate อยู่ใกล้ประตูนะคะ by grapes นะคะ อยู่ใกล้กับ สุสานนะคะ เพราะว่า G R A V E เนี่ยแปลว่าหลุมศพนะคะ อันนี้ก็แปลได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะสะท้อนให้เห็นนะคะว่าบรรพบุรุษของแต่ละท่านเนี่ยนะคะ เขาอาศัยกันอยู่ในพื้นที่ลักษณะไหนนะคะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะนามสกุล Ball นะคะ B A L L Ball นะคะ ที่เรามักจะเข้าใจว่า อ๋อ อันนี้เกี่ยวข้องกับลูกบอลหรือเปล่านะคะ จริงๆคำนี้เนี่ยในสมัย Middle English นะคะภาษาอังกฤษยุคกลางเนี่ยก็ให้ความหมายว่านะคะ rounded hill นะคะ ก็เป็นภูเขาที่มีลักษณะกลมๆนะคะ bottom นะคะ ที่ปัจจุบันเราแปลว่าด้านล่างใช่ไหมคะ B O T T O M นะคะ ถ้าเป็นอวัยวะของร่างกายเราก็หมายถึงส่วนที่เป็นก้นนะคะ bottom ถ้าเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ตรงนี้หมายถึง valley นะคะ ก็คือหุบเขาค่ะนะคะเพราะฉะนั้นใครที่นามสกุล bottom ก็คือเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเขต broad valley เป็นหุบเขาที่กว้างขวางนะคะ หรือนะคะ Fanny นะคะ Fanny F A N N Y นะคะ นามสกุลนี้นะคะเป็นคำศัพท์ที่มาจากสมัย Old English นะคะ ภาษาอังกฤษยุคเก่านะคะคำว่า fen นะคะ fen ก็มาจาก fen fen ตรงนี้หมายถึง wetlands นะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นหนองคลองบึงนะคะก็ wet ตรงนี้ก็คือที่แปลว่าเฉอะแฉะนะคะนามสกุล Holmes นะคะ H O L M E S นะคะ Holmes เนี่ยคำศัพท์ตรงนี้นะคะมาจากสมัย Middle English นะคะ ภาษาอังกฤษยุคกลางค่ะ Holm นะคะ H O L M นะคะนำมาสู่นามสกุล H O L M E M E S นะคะ ตรงนี้ให้ความหมายว่า island นะคะ ก็คือเกาะค่ะ หรือนามสกุล Hooker นะคะ H O O K E R นะคะความหมายนี่นะคะ hook เนี่ยที่เราแปลว่าขอเกี่ยวนะคะ ทีนี้อย่าไปแปลอะไรที่เป็นเชิงลบนะคะ hooker นะคะ ตรงนี้หมายถึงพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำนะคะ ส่วนที่เป็นเรียกว่าอะไรคะ ตรงทางโค้งนะคะ หรือส่วนที่เป็นหักมุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำหรือ nature นะคะ ธรรมชาติในลักษณะต่างๆ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเขตที่เป็นทางหักมุมนะคะ เป็น corner นะคะ คล้ายๆตะขอนะคะ ก็นำมาสู่นามสกุล Hooker นะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ นามสกุลลีค่ะนะคะ L W E Lee นะคะ ซึ่งท่านอาจจะไปเห็นลีในภาษาเกาหลี อันนั้นก็อีกวัฒนธรรมหนึ่งไปเลยนะคะ ส่วนนามสกุลลีที่อยู่ใน สำหรับคนที่อยู่ใน เรียกว่าอะไรคะ ชาวอังกฤษนะคะ นามสกุลเหล่านี้นะคะ ก็ให้ความหมายถึง meadow นะคะ ทุ่งค่ะนะคะ หรือว่า forest นะคะ ป่า นะคะ ก็เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งนะคะของ นามสกุลของคนอังกฤษนะคะ หรือว่าคนที่มีบรรพบุรุษเป็นชาวอังกฤษนะคะว่า เขาตั้งนามสกุลมาจากอะไรบ้างนะคะ สรุปแล้วนะคะก็มี สี่ แหล่งที่หลักๆเลยนะคะ แหล่งที่หนึ่งก็คือใช้ชื่อ คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ มาเป็นนามสกุลนะคะ หรือว่าใช้ใช้อาชีพค่ะนะคะ หรือว่าใช้ เรื่องของลักษณะนิสัยใจคอหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะคะ แล้วก็แหล่งสุดท้ายก็คือถิ่นที่ตั้งนะคะ ส่วนใหญ่นามสกุลของคนอังกฤษก็จะ เป็นประเภทสุดท้ายนี่แหละค่ะนะคะ ก็คือ geographical หรือว่า local surnames นะคะ ถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะแล้วหรือไม่ก็เป็นลักษณะของภูมิศาสตร์นะคะของถิ่นที่เขามีชีวิตอยู่นะคะ ก็น่าสนใจดีนะคะ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ที่นำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ วันนี้เวลาของรายการก็จบลงแล้วนะคะ ดิฉันเสาวภาคกัลยาณมิตร จะมาพบกับท่านผู้ฟังนะคะ ทุกวันพุธที่หนึ่งและพุธที่สามของเดือนนะคะ ก็จะนำเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษแล้วก็ วัฒนธรรมวิถีชีวิตนะคะ ของคนที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ มาแบ่งปันกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ